เนี่ยอยู่แดงนะสามต่อสามต่อ สามต่อสี่รองอยู่แดงนะสามต่อหน้าตู้ไหลรองแต่ในเวทีมันต่อนะอยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อสี่รอง อยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อสี่รอง โอ้ตอนนี้นี่แดงมันดีกว่านะอยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะสามต่อสามต่อ สามต่อสี่รองนะ อยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อดูหน้าเล่นแดงนะดูหน้าเล่นแดงอยู่แดงนะสี่ต่ออยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะโอ้ต่อน้องนี่แดงมันดีกว่านะดูหน้าเล่นแดงนะดูหน้าเล่นแดงอยู่แดงนะสี่ต่ออยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะสี่ต่อห้ารอง อยู่แดงนะสี่ต่ออยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะสี่ต่อห้ารอง อยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะสี่ต่อห้ารองสี่ต่อห้ารอง อยู่แดงนะสี่ต่อห้ารอง ราคาหน้าตู้มันไหลรองอ่ะมาแต่ในโอเคมันต่อนะอยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะสี่ต่ออยู่แดงนะสี่ต่อ อยู่แดงนะห้าต่ออยู่แดงนะห้าต่อ อยู่แดงนะห้าต่ออยู่แดงนะห้าต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะ อยู่แดงนะห้าต่ออยู่แดงนะหกต่อแปดรองอยู่แดงนะหกต่อแปดรอง อยู่แดงนะหกต่ออยู่แดงนะหกต่อ อยู่แดงนะหกต่ออยู่แดงนะแปดต่ออยู่แดงนะแปดต่อดูหน้าต่อนะดูหน้าต่อนะอยู่แดงนะสิบต่ออยู่แดงนะสิบต่อ อยู่แดงนะสิบต่ออยู่แดงนะสิบห้าต่ออยู่แดงนะสิบห้าต่อ อยู่แดงนะยี่สิบต่ออยู่แดงนะยี่สิบต่อ โอ้ต่อโทษนี่แดงมันดีกว่านะอยู่แดงนะยี่สิบต่อ อยู่แดงนะยี่สิบต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงเนี่ยอยู่แดงนะยี่สิบต่อยี่สิบต่อ ยี่สิบต่ออยู่แดงนะยี่สิบต่อ อยู่แดงนะยี่สิบต่อ อยู่แดงนะสามสิบต่อสามสิบต่อสามสิบต่อ อยู่แดงนะสามสิบต่อ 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 อยู่แดงแพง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 อยู่แดงแพงแดงแพงแดงแพง อยู่แดงแพงแดงแพง อยู่แดงแพงแดงแพงแดงแพง ไร้ราคาแดงไร้ราคาแดงไร้ราคา แดงไร้ราคา แดงไร้ราคาแดงไร้ราคา มวยนี่มวยสามตานี่มันล่าเล่นที่สุดเลยลูกตัวนั้น ราคานี่มันจ้องจะเล่นน้ำเงินกันเล่นเลน เลนที่เล่นกัน โอ้เล่นน้ำเงินกันตัวเดียวเลย ไร้ราคาน้ำเงินนี่รู้ตัวห้าวันหนึ่งซ้อม ซ้อมไม่กี่วันนี่แม่แต่ราคานี่มันทำให้เราไม่กล้าเล่นหมดปีขึ้นหน้านะหมดปีขึ้นหน้า มวยนี่ไม่ไหวในราคานี่มันทำให้เรา